สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอิ่มเกมมิ่งหรืออิ่มนั่นแหละ นี่ผมจะเล่น พับจี ครั้งที่สอง ใช่ไหมได้ยินใช่ไหม ไม่รู้เพิ่งอัดอัดทีหนึ่งตอนกี่โมงกันเนี่ย จะมาสิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีสิบเอ็ดโมงครึ่ง โอเคไปเล่นแบบใหม่ ที่กำลังฮิตกัน เล่นกันเป็นทีมสี่คนนะครับ เราเล่นดู นะรอเล่นเลย เฮ้ย แต่ผมยังเพิ่งเล่นไปเมื่อวานนี่ผมเล่นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าแบบ วันนี้ถ้าผมทำคลิปได้อีกสองคลิปก็ดีนะ ต่อไปก็ไม่ War Thunder อืม พับจีก่อนครับ War Thunder นั่งนั่งรอไปก่อนเลย นานจังวะ เว้ยงั้นตัดก่อนเลยแล้วครับมาถึงแล้ว โอ้ย ดูหู ถึงแล้ว อยู่ไหนเนี่ย โอเคนั่นรออีกสิบสี่นาที เฮ้ยเร็วเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ อืมใช่เขาปิดไมค์ มีใครพูดหรอก ลงไหนวะ มาเพื่อนไหน รอลงเพื่อนเลย นะลงตามเพื่อนนะลงตามเพื่อนนะ ในครั้งแรกก็ง่าย โอ้ย
ของไอ้เวียดนามเอา
กูต้องปิดใหม่ใช่ไหมนะ คนไทยแบบวะไม่รู้อ่ะกูด่าแม่งเลยนะชาลีมาชาลีมา ถ้าใครอยากรู้ชาลีมาคุณก็ไปใน search ใน Google คุณจะรู้เลย เป็นหนึ่ง โอ้โหไม่ได้ยาม โอ้โห ห้อง ไปเกาะเกาะ เอาปืนนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมหากระเป๋าแป๊บนึง
เป็นบ้าของเงิน
เอ้ยพี่เพื่อนมาทำเหี้ยอะไร คือครับใต้ผู้คำหยาบผมคาน อีกทีหนึ่งกูจะยิงมือนะ กูทีหนึ่งกูยิงมือนะ ยิงโมโหไม่มีกระเป๋าเลยนะมึง เฮ้ยกดผิดกดผิด โทษโทษโทษด้วยครับ ผมกดเยอะมันเลยเป็นข้าวสตีน แป๊บนึง ยาสองกล่องอยู่นี้มันหายไปไหนอะ มึงนี่นะ
โอ้แล้วก็
มีใครกะ เพื่อนกู โปไปเนี่ย มานี่ดีกว่า
ถ้ามีถ้ามี
โอ้โหอีกแล้ว ยิงใครวะ อุ้ยแม่งอะ โอ้ยเจ็บ ทำไมถึงตาย ไอ้ชิบหาย กูเล่น เว้ยเชี่ย แหวก ให้ผมดูทีมดีกว่า โลกจังวะ อ่ะเพื่อนก็ตาย ตายตายตายโอ้โห เอ พี จี ก็มี ตายตายตาย ตัวตาย เราไม่ตายยิง ตาย โลกไปแล้ว ตายเฉย คราวนี้ยังนี่อยู่ ยังเล่นเป็นนะครับ เดี๋ยวเราเล่นเป็นเดี๋ยวผมจัดการเอง นะ ไอ้สตาร์คนเดียวเลย อย่าเก็บโชว์เลย โถ่เว้ย อยู่คนเดียวก็เฟี้ยวได้ โธ่ มันต้องกลัว อยู่เดียวก็เฟี้ยวได้โอ้ หืม มาแล้วเหรอ อันนี้ถ้าคุณงงขอโทษด้วยนะครับ ผมพูดครั้งผมพูดครั้งแรกนะผมไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ แป๊บนึง เค คืออะไร อ๋อ นี้แหละเป่าไว้ยี่แหละ อีมาดิครับ ก็มาดิ อืม ต่อยแม่ง โอ้ย มาแล้วมาแล้ว แหว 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 แหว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  ตรงไหนดีวะนี่ดีกว่า โอ้ยแล้วคนเดียวชิบหายโอ้โห ไปตรงนู้นดีกว่า วิ่งหนีเลยละ โอ้โหเจอไหมอะไรไหมมุมขวาบนอ่ะโอ้โห ตาเดียวนะตาเดียวขอได้ที่หนึ่ง มีปืนเปล่าว่า รีบไปรีบฟาร์มรีบไป เอา ชิบหาย อีสปาร์ตา โอ้ทำได้ดีว่า ฮึบขึ้น เอาปืนนี้ไว้นี่ดีกว่าเอาอาเก้า นี่ไว้นี่นี่ก็ไว้นี่โอเค ยาวไว้นี่ เปิดอะไรลูกซองไม่เอา นี่รัวๆไปเลย วันนี้มา เลดดอท วันนี้ นี่นี้ กระเป๋าวันนี้ หนึ่ง สักสิบห้าอันพอ ก้อนหิน เกาะไม่มีน่ะเอา เดี๋ยวไม่เอาอย่าไม่เอา เดี๋ยวเอาเอาเอาไหม เออเอาดีกว่าเอาดีกว่า มาดี ทิ้งทิ้งทิ้ง พอละมึง ที่ไม่ได้สุนไม่ได้สุนเอเคอะ สุนอื่นไม่มีไงวะ สองมานี่ ไม่แต่เอไม่แต่สุนเอเคนั่นเลย แมปนี้ไม่ได้นี้เหรอ เราก็ฟาร์มฟาร์มเถอะ ไปดีกว่า อืม มองซ้าย เอาหอเลยเนาะ เราแหวงคนนี้นะ มันจะพิวเฮกช็อต ที่เสียงก็เสียงหมาผมมาแหละ หมาผมปากบอล หรือไปผมไม่มีห้องของตัวเองนะครับ โอเคนี้ถ้าคุณได้เสียแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปห้องของตัวเองเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ แคสดังๆเลยอะ เราต้องซื้อไม้ด้วย เพราะอันนี้เพราะไม้มันช็อต อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวอาจจะเสียงหมาขอโทษด้วยนะครับ ภาพมันอย่าขี้เลย ไงไง นอนลงเลย กูมันจะวิกเลยเนี่ย ว้าวฟ้าฟ้าฟ้า มันต้องมา บงบีบมาต้องมา นี่จะเอาสไนมาเมื่อกี้ แต่เดี๋ยวก็ปืนยิงรัวปืนยิงรัวกันมาก็ดีกว่า เอาชิปพ่ายวงบีบไปนู้น ไม่ได้ฆ่าใครดีละ โอ้ย ไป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  ถ้าเล่นแบบมีเพื่อนผมเล่นด้วยดีเหมือนกันนะเปิดไมค์คุยกัน ไม่ใช่ข้างหน้ากูนะ นั่นไงยิงแล้วยิงแล้วนะยิงแล้วนะ ปัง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  จังแม่งแล้วไปเลย โอ้ย พออย่างนี้มึงอะพอไงเสร็จยัง อยากกินน้ำด้วย เออ เออ เออกินน้ำนิดนึง เออ เรา อ้อมๆไปดีกว่านะ เรายิงกันเสร็จแล้วค่อยไปแล้วกัน ไปดีกว่า แอบแซบ อืมกูบินมา ไปดีร้อยละ เราอยู่ในเข้าศึก เรากำลังโดนโจมตี กูเป็นหัวไปยาวเลย มาดิ แบบนี้แหละ พับจีทีมคนไทยก็เล่นแต่ก็ เจอโปรจีนทั้งนั้นแหละ จบไม่ต้องยิงละ ไปแล้วกูแอบหมดละ เขาจะเริ่มจะตีเรา ถือเฮ้ย ที่วงบีบมาต้องรู้อยู่แล้ว รอเลยรอเลย มัน หมอบคาน พวกขี้ขานถึงคานได้ ซึมโกงแอบ ขี้ขาดขี้ขาดเกมเมอร์ไอ้เสส คนขี้ขาดถึงจะหลบ ใช่กูขี้ขาด ภาพกูเป็นขี้กูเห็นนะ มานี่สิ มานี่สิ หัวใจจะตาตุ่ม อะไร แม่งเลย กูจะถึงตาตุ่มตกใจหมดเลยออกดิ กูจะถึงตาตุ่มเห็นได้ไงวะ ไม่พอนะ กูจะถึงตาตุ่มเลย พอก่อนพอก่อนเฮ้ยครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ Aim Gamer นะครับ โอ้ย คือตาตุ่มครับโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ